จ้า โอ้ วันนี้เรามาซื้ออะไรไปปลูก ซื้อผัก แล้วก็มีปุ๋ยด้วย ปุ๋ยขี้ไก่ เอาปุ๋ยขี้ไก่ไปใส่ <laughs> ผัก แล้วก็มาใส่ตัง เขาฝึกสุนัข อ่า สุนัขมาเข้าโรงเรียน กิจกรรมวันหยุดนะคะ ทำความสะอาดรอบบ้านวนไป ให้ดอกไม้เกิดใหม่ หน้าซัมเมอร์จะได้สวยๆ นี่ค่ะ เตรียมจะลงดินแล้ว พรวนดินใส่ปุ๋ยแล้วก็ เอาผักแล้วก็รดน้ำไปเลย <laughs> อันนี้สตรอเบอรี่เดิม กำลังโผล่ อืม ทำกิจกรรม ปลูกผัก <laughs> Jasmine <laughs> แม่เอาไว้แล้วลูกไปเก็บออกหมดเลย ลิงน้อยเอ้ย เฮ็ดหลุมก่อน <laughs> ทำหลุม ทำหลุม เอาลงหลุม โอ้ เสียงลม แดดมาดอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอยู่
Då får du titta på myrhuset.
อืม
Myrhus. Det är inga apor här.
มันกูดอะไรอะ
Kom. Kom får du se.
ครั้งแรกปลูกอันนี้นะคะ มาดูผลงาน ว่าจะขึ้นไหมนะคะทุกคน ใส่หลุมละ สามสี่เม็ด ได้หน่อยละ ได้หน่อยแห้ง ปลูกเอาม่วน <laughs> ปลูกเอาม่วน บ่ได้อยู่นี่เด้ สามมัน บ่แม่น มาหดน้ำอาทิตย์ละเทื่อ <laughs> วันนี้เราก็เริ่มปลูกผักวันแรก ตอนนี้เป็นหน้าร้อนแล้วล่ะ วันนี้วันที่ อ่า สิบห้านะคะ วันนี้วันที่สิบห้า เดือนพฤษภา สิบห้าพฤษภา เข้ามาเบิ่งว่าสิใช้เวลาโดนปานใด สิเกิด งานแรก ลงเม็ดผักแล้วก็เอาปุ๋ยใส่แล้วก็รดน้ำเลย มารอดูผลงานนะทุกคน นั้นตรงนี้เราสิเอาสลัดลงเนาะ ปลูกหนึ่งสองสามสี่อย่าง ห้าอย่างหอม หอมซุมนี้เกิดขึ้นมาเองปีที่แล้ว ปลูกสลัดให้เป็นคลองดีกว่า ฮะ เสียงพ่อกับลูกเข้าไปในสวนพุ่น โอ้ย แม่นั่งยาก อีกสอง สองเดือนบ่หรือสองเดือนหรือเดือนครึ่งนี่ล่ะ แม่ก็จะคลอดแล้ว นั่งยากทำอะไรก็ยาก แต่ก็อยากเฮ็ด <laughs> ความสุขของกะทิพุ่นน่ะ เราจะมารดน้ำสัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างงี้ โอ้ย โอ้ย บ่เป็นหยัง <laughs> นั่งยาก คาท้อง ปลูกเสร็จแล้วก็จะให้ป๊าป๊ามาใส่ปุ๋ย ตอนแรกว่าสิบ่ปลูกได้ปีนี้ เพราะว่าสิคลอดลูก พอไปร้านก็ซื้อคือเก่า <laughs> ซื้อเม็ดผักมาปลูกคือเก่า เพราะว่าปีนี้คลอดลูกหน้าร้อน ฤดูร้อนพอดีเลย โอ้ได้เยอะมาก ปลูกเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมใส่ปุ๋ย คุณผู้ชายจะเป็นคนใส่ปุ๋ยขี้ไก่ <laughs> โอ้หอมสดชื่น
Luktar gott.
<laughs>
Parfym.
เด้ <laughs> ลมมาทางนี้ บรอซาโค
Det luktar.
นี่ <laughs> จนมิ่นเดียว
Åh, luktar gott jag säger.
จะมี <laughs> จะมีปิดจมูก โอ้ยเด็กน้อยแมงขี้ไก่ <laughs> ปุ๋ยลูกปุ๋ย
Luktar Jasmin.
Pappa.
Vad är det?
Pappa.
นี่ให้ไก่แล้วจะได้ ใส่ ใส่เบอร์ซูเนล
Mamma.
ต้นไม้อะไรก็ใส่ไป ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำทีนี้นะ
Mamma. Mamma.
จ้า อืม ทำความสะอาด เอาหญ้าแห้งออกไปทิ้ง หญ้าใหม่จะได้เกิดสวยงาม เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำกันทีนี้ สบาย
Mamma.
อืม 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 เดี๋ยว สุดแล้ว ดุกติก ปวดขาเหรอคะ โอ้ยลม แล้วมาม่าทำก็ได้ค่ะ มาม่าเยี่ยม สวัสดี จับตรงนี้ลูกจับตรงนี้ จับตรงนี้ โอ้โอเค เอาใส่ตรงนู้นด้วย ตรงนี้ด้วยลูกตรงนี้ด้วย ว้าว ดุกติก เก่งมากค่ะ โอ้ เดออกโซ เดออกโซ เดบตา โอ้ ดุกติก ผู้ช่วยตัวน้อย
Moving. Så. Så.
โอ้ เก่งมากค่ะ ผู้ช่วยตัวน้อย <laughs> ปีนี้มีคนช่วยรดน้ำผักแล้วค่ะ โอ้ ทำเหมือนมาม่าทำอย่างนี้ค่ะ สายไปสายมา Jasmine ทำอย่างนี้ ย้ายมาทางนี้ด้วยค่ะ รสสตรอเบอรี่ด้วย ว้าว ว้าว คุณพ่อก็ทำอีกงานหนึ่งค่ะ โอ้ เก่งมากลูก เอาเอาไปใส่ตรงนู้นด้วยค่ะ แน่ โอ้ เก่งค่ะ
Oj, Mira!
โอ้ย มดเต็มเลยเหรอคะ
Mira!
มีร่า มดมากินผัก <laughs> มื้อนี้ได้เวียกได้งาน โอ้ เก่งเก่งเก่ง มีอะไรเยอะเลยเหรอลูก โอเค โอ้ duktig อืม โอ้ย <laughs> เก่งมากค่ะ โอ้ เก่งมากค่ะ Jasmine
Nej.
ทำแบบนั้นแหละ โอ้ เก่งค่ะ ย้ายด้วยตรงนู้นด้วยยังไม่เปียกเลยเดี๋ยว inte blöt เอาใส่ตรงนู้นได้ค่ะ
โอเค
เนาะโอ้ duktig
Mamma,
จ้า
titta, pappa när nej.
ป๊าป๊าทำความสะอาดตรงนู้น ลูกก็รดน้ำผัก โอ้ เก่งๆทำคนละอย่าง เก่งมากค่ะ โอ้ แม่ไม่ได้ทำเลย มีแต่เด็กทำช่วยดีจังเลย ป้าก็ทำความสะอาด กวาดหญ้าแห้งไปทิ้งอยู่ ลูกก็รดน้ำผัก โอ้ เก่งมากค่ะ
Oj, blöt!
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
Oj,
เปียกไม่เป็นไร เก่งมาก
Oj,
Grönsaker där.
Mia!
Sallad och grejer.
อ๋อ จุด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 เป็นพี่แล้วรู้จักทำงานช่วยแล้ว พี่ Jasmine สองขวบ หกเดือน คุณพ่อก็ตัดสตรอเบอรี่ต้นเก่าที่มันแห้งออกแล้วต้นใหม่กำลังจะเกิดขึ้นมา แล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำจ้า ต้นไม้เยอะ แต่ป้าบอกว่าขอเดี๋ยวฉันทำก็ได้อะค่ะ <laughs> ทำงานเสร็จแล้วเราก็จะกินข้าวกันนะคะวันนี้ เตรียมปิ้งย่าง <laughs> เนื้อหมัก <laughs> ปิ้งย่างวันนี้โดย กุ๊ก แค่แดอาหารวันนี้ปานกินเนื้อย่างบ้านเฮาบรรยากาศดีมาก แดดดีมากค่ะ เขาเรียกว่าฝ้า ปลาจะกินนา
Inga problem.
อุ้ยลูกนี้
Oh, gula. Gula.
ทาดาทาดา Hi hi Jasmine Hi hi
Sol.
มาคือลองทำ shorts ทำโอเค มันจะสวับหนาดำอาหารเสร็จแล้วหิวแล้วกินกันค่ะที่นี่ค่ะ กินอิ่มแล้วก็เล่นกันวันนี้ม่วนหลาย <laughs>
Nej, titta! Oh, ballong! Ja!
ม่วนหลายเล่นสองคนม่วนหลาย วันนี้ก็มีความสุขมาก วันหยุดสุดสัปดาห์
Vad är Jasmin borta?
มาบ้านซัมเมอร์ได้เวียกบักหลายหนึ่ง กินข้าวอิ่มแล้วก็เล่นพักพักผ่อน <laughs> พ่อกับลูกเล่นกันมีความสุขหลาย <laughs> ว้าว <laughs> มีของเล่นเป็นของตัวเอง ก่อทราย ใช่ไหม ที่เล่นประจำตำแหน่ง <laughs>
สี่สิ
อืมอยู่ที่บ้านซัมเมอร์ Jasmine อ่ะเล่นไปคนเดียว <laughs> สิโอเค <laughs> ของมักของมักเฮโด <laughs> ไปเที่ยวป่าไปเลย <laughs> มักหลาย คีฟี่ยูลิงกับพ่อเป้าวสัน <laughs> ไปเที่ยวป่าจ้า เขาสวนไปแล้วพ่อกับลูก มาบ้านสวนก็มีกิจกรรมหลากหลายทำ อยู่บ้านอพาร์ตเมนต์ก็อยู่แต่ห้อง <laughs> ไปแล้ว เขาป่าไปแล้ว